สมุดปกของเรานะคะ วันนี้จะออกแบบเป็นสมุดโน้ตนะคะ ธรรมดา แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการดีไซน์นิดหน่อยนะคะ ความน่ารักนะคะ ก็เลือกปกของเรานะคะ เซฟไฟล์เป็น PDF นะคะ เรียบร้อยแล้วก็มาดูในส่วนของเนื้อในนะคะ เดี๋ยวเนื้อในเนี่ยเราจะออกแบบเป็น simple นะคะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีหน้าสลับกันนะคะ ก็จะมีโน้ตอย่างนี้นะคะ เล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สลับกันก็จะมีหน้ากระดาษเปล่าแบบนี้นะคะ ก็สลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะให้มีเนื้อว่างๆนะคะ ไว้เขียนเนื้อหา แล้วก็มีโพสต์อิทน่ารักน่ารักแปะอยู่ตรงนี้นะคะ Element เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ใช้ Element Free นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะดาวน์โหลดไฟล์นี้ออกมานะคะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ดาวน์โหลดออกมานะคะ วันนี้จะเลือกทั้งหมด 100 หน้านะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็จะได้ไฟล์หน้าปกนะคะ แล้วก็สักครู่เราก็จะได้ไฟล์ตัวเนื้อใน ไฟล์ปกนะคะ แล้วก็ไฟล์เนื้อในนะคะ ไฟล์เนื้อในของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปจัดการนะคะ อัปโหลด Product ลง Amazon กันค่ะ นะคะ วันนี้ก็จะเป็นสมุดปกอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เลือกเป็น Paperback นะคะ ในกรณีที่อัปโหลดเป็นสมุดปกอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ detail นะคะ description นะคะจำนวนหน้านะคะ แล้วก็ keyword ต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็ได้เตรียมทั้งหมดไว้แล้ว เราก็จะได้ copy paste วางแบบง่ายๆนะคะ ไปเลยค่ะ Save แล้วก็ continue ไปขั้นตอนต่อไปค่ะ Option นะคะ ก็จะเป็น detail ต่างๆ เกี่ยวกับเนื้อในและปกของเรานะคะ เสร็จแล้วก็อัปโหลดตัวเนื้อใน แล้วก็อัปโหลดตัวปกนะคะ เสร็จแล้วก็ preview ค่ะ ไฟล์นี้นะคะสำหรับ member ทุกคนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะแปะไฟล์นี้นะคะ ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะสำหรับใครอยากซื้อไฟล์นะคะสำหรับพร้อมใช้พร้อมอัปโหลด หรือว่าไฟล์ template แก้ไขนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้โดยไม่ต้องไป research หรือว่าออกแบบดีไซน์ตั้งแต่ต้นใหม่นะคะ สามารถ edit table หรือว่าแก้ไขนะคะ ให้ unique เป็นของตัวเองได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอต่อไป แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ กด follower ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีกค่ะไฟล์ของเรานะคะไปตั้งราคาค่ะ
ค่ะสวัสดี
เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็จะตั้งอยู่ที่ 5.99 นะคะ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ เมื่อหนังสือขายได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ Public นะคะ book ของเรานะคะ แล้วก็รออีก 72 ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถที่จะเห็นหนังสือของเรานะคะ บน shelf วางหนังสือออนไลน์ของ Amazon ได้แล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะขายหนังสือหรือสมุดโน้ตของคุณนะคะ ผ่าน เว็บไซต์ของ Amazon ง่ายๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด follower นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ที่พิมพ์จะมาอัปเดตอีกนะคะ ใครอยากได้ไฟล์แบบนี้นะคะ พร้อมใช้สำหรับอัปโหลดนะคะ บน Amazon นะคะ พิมพ์ก็มีขายด้วยนะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ editable ได้ คุณสามารถทำแล้วออกแบบมาให้ยูสามารถนำไปต่อยอดนะคะ ให้ผลงานดู unique มากขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ พิมพ์ได้ออกแบบดีไซน์แล้วก็ create มาให้นะนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดด้านล่างคลิปวิดีโอของวันนี้ได้เลยนะคะสำหรับสมาชิก member เท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ไฟล์นี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ no content low content นะคะ สามารถ editable แก้ไขให้ไฟล์เป็น unique เป็นของตัวเองได้นะคะ หรือว่าจะอัปโหลดลง Amazon ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องไป research หรือว่าไปออกแบบนะคะ ให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะคะ ไฟล์จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็สำหรับ